ระวังอย่าง
สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ย อมไว้ มื้อนี้ก็ลงแซดคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้นั่งบกหรอกครับ หน้านี้บ่ได้นั่งแท่บก เพราะว่ามันฮ้อน มุดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย มาสามคนครับ เดี๋ยวพรานเต่าสิมานำก้นอยู่ ครับ มื้อนี้เอฟซีมายามพร้อมครับนี่ สองท่านครับ
สวัสดีครับ
มาหยังก็ว่า
โอ้ย มาเล่นมุดน้ำคือเก่าล่ะครับ
เล่นน้ำ เล่นน้ำพี่น้อง ฮ้อนแล้ว
คลายเครียด คลายเครียด
หน้านี้ต้องมุดครับ ดำยิง นั่งบน นั่งเทิงโคกบ่ไหวแล้วนี่ นี่เป็นหมายเก่าพ่อใหญ่อมแล้วครับนี่
ห่านจนเจ้าหน้าก็จุดไฟแล้วครับ
<laughs> ใบไม้แห้งเบิดแล้วนี่ เคยยิงได้อยู่ครับนี่ ได้สองตัวแล้วครับอยู่นี่ บัดนี้สิลองนำลงเบิ่งไปหามันอยู่ในน้ำมันจะเป็นจังได๋ ยิงบกนี่มันฮ้อนแล้วพี่น้อง นั่งบ่ได้ดอก นั่งเทิงโคกบ่เกินชั่วโมงกว่าๆ เหี่ยแตกไหลซะๆ เพราะฉะนั้นต้องลงนำไปหามันอยู่ในน้ำ ไปลุ้นเบิ่งในน้ำเลยครับ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลานกเขาหลุดว่ะ โอ้ย นึกว่าแหมันอ้ายเดียว ดิ้นเนี่ยฉีกขาดหลุดไปเลย โอ้ เสียดายเด้ ปลาอีสบอะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ยากเหลือเกิน เสียดสิยิงพี่น้อง <laughs> มันบังง่าไม้ซะแล้ว กดก่อนครับ เอาครับ ว่ายิงปลากายพะนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่อมไปถ่ายก่อนพี่น้อง ปลาตองกายพี่น้อง ได้แล้ว อยู่อุ้มข้างๆ กันนี่แหละครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ เอาครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ อุ้มเดียวกันนี่ พ่อใหญ่อมมุดอยู่นี่ ใกล้ๆ นี่ คนละสน ซ้ำว่าคนละสนก็ว่าได้พี่น้อง เออ สมน้ำหน้ามึงบ่ <laughs> บาดนี้ติ ไม่ เออ
จุ่มหน้าลงไปเห็นแต่
ผู้มาเลย
เออ เห็นแต่ดำๆ ดอก บ่รู้ว่าปลาอะไร
จุ๊บ ขึ้นมาเลยเนาะ ได้ยินเสียงจุ๊บ เออ บาดนี้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ของแท้แล้วบาดนี้ ปลาตองกาย ยิงบกไปได้สักที โอ้ คัก มันๆ ประมาณเท่าไหร่นี่
3 กว่า
3 กิโลกว่า
ใช่
เออ เพิ่นให้มาแล้วบาดนี้
<laughs> ที่ผมถาม ที่เอายิงปลาหมอซีพีไหม
เออ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อุ้มไม่ พ่อใหญ่อมก็มุดอยู่นี่ครับนี่ อุ้มใกล้ๆ กันนี่ เอิ้นมาเมื่อกี้เนี่ย มาลงอุ้มนี่ คราวเดียวจึกพี่น้อง <laughs> เสียงมันดังอยู่ในน้ำเด้อเด้ ไว้เรียบร้อยแล้วเว้ย อุ้มเดียวได้ยิงสามตัวครับ พ่อใหญ่อม หลุดตัวหนึ่งพี่น้อง ปลานกเขายิงสิได้สิเอามาปลดแล้วจะได้ว่าดิ้นเนี่ยขาดไปเลยมัน
มันหันหน้าออกแล้ว นี่ผมยิง มันหันหน้าออก มันจิไปแล้ว
เออ โอ้ โอ้ โอ้
เชือกมันยาวเฉยดอก
โอ้ย
ไหน
หาลูกมาอยู่นี่ตัว ไหน ครับพี่น้อง
โอ้ ยังล่ะ ชะโด
ได้ปิ้งครับ ได้ปิ้งอยู่
โอ้ ได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง พรานวัด
โอ้ย ปากกา
ชะโด
ครับ
ใส่
อยู่ยาวคนก็มีครับ
ไม่ อันนี้ก็เต็มเอวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ <laughs> ปากกาครับ ของแซ่บตัวนี้ โอ้ คัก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 พี่น้อง
แท้ไว้ตัวมื้อนี้
ได้อมคักคักแล้ว เออ ดิ้นแฮงหลายจนปากฉีกเลยพี่น้องเอ้ย เอาห้อยไว้นะ ห้อยไว้ต้นนี่แหละนี่ นี่ ง่าไม้พอดีเลยนี่ นั่น ปื๊ด คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ของแท้แล้วบัดนี้ ยิงบกไปได้สักที
ได้แล้วครับ นับจุดลงครับ
เบอร์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า โอ้ พอดีครับ เก้าจุดพอดีเลย
เก้าดี 10 ดี <laughs> ตามหามาโดนแล้ว ปลาตองกายนี่ ยิงบกบ่เคยได้ พูดอะ เบิ่งพาว่าเต็มแอวอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ มาตรฐาน ป๊าด ปากกาไป แม่ละ 500,000 ตัวนี้ ไปครับ พี่น้องไปเบิ่งในน้ำอีกครับ ใส่ละพรานวัดมุดอยู่อุ้มใด อุ้มนั่นบ่มีปลาแล้วพี่น้อง เป็นไง ได้จักตัว อุ้มนี่
สามแล้วครับ
สามแล้ว ใส่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่แอวนี่ครับ ปลากาดำ
โอ้ <laughs> เต็มดากเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ปลาโดใหญ่น่ะ
โอ้ย อยู่เหงา
ฮะ
อยู่ต้นยูคาเลย
ปลาอยู่ทั้งโคกพี่น้อง พี่ <laughs> เพี้ย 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 โอ้ ไม่บาดบักเขือเลยพี่น้องเอ้ย 3 โลกว่าไป 4 โลนู่นแล้วนี่ มา โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ต้องไกล
เออ มันต้องลุ้นนี่แป๊บเลย
โอ้ มื้อนี้หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว พรานวัดดึกปลาโดสามตัว กับปลากาดำตัวหนึ่งว่าซั่นวะ ปลาเพี้ยละพี่น้อง สอนปลากายตัวนี้ดิ เดี๋ยวเบิ่งพรานวัดก็ว่าปลดปลาโดอยู่หมด <laughs> มาตรฐาน ฮะ สิดำต่อไปแถวๆ นี้แหละพี่น้อง ไปแล้วทั้งเขาอุ้ม เออ อุ้มตั้งนานแล้วล่ะ ปลดได้บ่ล่ะ เอาครับพี่น้อง พรานเต่าก็ออกมาแล้วครับพุ่น เฮ้ย เอาเลียมาพร้อม โอ้ย เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พะนะ เสียงว่ามันเสียงผู้ใดวะ
ว่าไล่ควายไปทางไหนไหม
ได้เลียอีโป่งมาพร้อมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> ว่ามันเสียงไล่ควายซั่นวะ ใส่ส่งลิงอีกแล้ว ว้าย เขายิงกันแซวซะแล้วนี่ ไส โอ้ย แต้มหนึ่งละตัวนี้ไหม ไสเบิ่ง ยก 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 ยกไหม ปลาโด
ปลาชะโด
ชะโดครับ <laughs> หนึ่งแต้มคือกันแล้วครับ ไป หาลุยแถวนี้แหละพี่น้อง เออ รวมปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ปิ้งกินแล้วครับบัดนี้ พรานเต่าจะปิ้งแล้วงานนี่ แหม ปลาโดมีไซส์น้อยไซส์ใหญ่พร้อม
เลี้ยงไว้เดียวเนาะ
ปลาโด ปลากาย ปลาอีสบก็มีพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อมดึกปลาอีสบครับมื้อนี้
โทรศัพท์อยู่กับยาย
โอ้ ปลาเพี้ยอีกสอง
เออโทรศัพท์ตาอยู่กับยายนู่น
ชะโด
ไปเอา
มาปิ้งกินข้าวท่งพี่น้องบัดนี้ ปิ้งปลาหยังพรานเต่า ชะโดเลยเนาะ
ก็มีแต่ปลาโด
เดี๋ยวมากินข้าวท่งนำกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง บาดนี้สุก สุกแล้ว บาดนี้สุกแล้ว
มันยาวๆ ตัวนี้
หมุนไปเลย หมุนไปเลย ตัวนี้มา หมุนไปเลย นู่น บอกยายนู่น
มา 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 มา
บอกยายไปนั่งตรงนู้น ตาจะกินข้าวนี่ ตาจะกินข้าวนี่
กินข้าวป่าพี่น้อง เอา จะไปไหน มากินข้าวจ้ะ โอ้ย ช่างว่าแท้ โอ้ ว่ามันสิถ่ากินข้าวนำกัน เออ
ให้ยายนั่ง ตาจะกินข้าว
ได้อมไว้พุ้นละพี่น้องเอ้ย
เออ นั่งกิน เอา เอาข้าวไหม ไม่เอา ตอมเอาข้าวเหนียว ไม่เอา ตอมเอาข้าวเหนียว
โดนเนี่ย โดนพี่เขา
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวป่าครับ ดำน้ำยิงปลา ได้หลายชนิดอยู่ ลงอีกนิดนึงมันได้ถือกล้อง
ดี บัง
เนาะ
แซ่บเลย
ได้อมไว้ว่าซั่นว่าพรานเต่า มันฮ้อนอมบ่ได้บ่
เห็นบ่ครับ นิดเนื้อล้วนๆ เลย
ฟองเสียบ่
<laughs> เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ